สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ แพรวพราวซันเสิร์ฟบ่อยมากเสิร์ฟแรงมากเสิร์ฟเป็นระยะระยะเลยแล้วก็มาแบบต่อเนื่อง มาแบบไม่ให้ได้หยุดไม่ให้ได้หายใจกันเลยแฟนคลับเขาไม่ได้หายใจกันแล้วนะครับนะมาเห็นรูปภาพแบบนี้ก็โอ้โห ใจฟูขึ้นมาเลยเห็นแล้วรู้สึกแบบ มันทำให้เรามองว่า คงไม่ไปไหนกันแล้วล่ะนะคงอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ไปนานๆเลยอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปอย่างนี้หรือเปล่าอยู่ไปนานๆเลยนะครับอยู่กันยาวๆอยู่แบบ เสิร์ฟแบบป้อนกันแบบนี้ไปนานๆนะล่าสุดนะครับคุณวัฒนันหรือคุณแพรวพราวเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าแฟนคลับขอให้พระเอกทำอะไร live vlog กันที่นี่นะคะในกลุ่มไลฟ์ระเดอร์แผนสูงนะแฟนคลับเนี่ยนะฮะด้านแฟนคลับเองนะครับเขาก็ได้เข้ามากล่าวเลยนะว่า เตรียมตัวฝากไข่นะลูกแพรวอยากเห็นหลานคนที่สามแล้วพราวตะวัน <laughs> พราวตะวันเลยนะครับหมาแบบแอดว่าแอดเป็นคนที่จินตนาการล้ำเลิศแล้วนะฮะมีบรรดาแม่ยกล้ำเลิศกว่านะครับเลิศเลิศเลิศนะฮะจัดไปนะครับอย่าได้แคร์นะฮะจัดไปเลยนะครับพวกเราก็ต้องเชียร์นะอย่าไปยอมแพ้นะครับบอกเลยว่าเราต้องไปให้ถึงที่สุดนะครับอ่ะขอให้มีความสุขมากๆเอ๊ะเหมือนกับเขาทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันเลยเนาะ <laughs> แม่ไปมาแล้วอาหารอร่อยเออพันนาบุรีสว่างแดนดินใช่ไหมคะใช่แน่ๆเลยสวยขนาดนี้จริงๆมันมีสิ่งที่เขาได้คุยไว้ในคลิปขั้นต้นนะครับเดี๋ยวแอดดูจะเปิดให้ฟังนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับกับสิ่งที่เขาไปกันมานะครับแล้วก็เขาไปท่องเที่ยวกันคือจะบอกว่าการที่ให้ศิลปินเนี่ย <coughs> ได้ทำการ relax นะครับเขาเรียกว่า relax time เป็นการ relax เวลาเราทำงานเหนื่อยๆล้าๆได้พักผ่อนคลายพักผ่อนจิตใจพักผ่อนกายสบายใจสบายกายนะครับหรือสบายกายสบายใจก็ได้มันก็จะทำให้ศิลปินเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนชาร์จพลังงาน เก็บพลังงานไว้นะครับชาร์จพลังงานไว้เพื่อได้ไป ปลดปล่อยให้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบนเวทีอะไรอย่างนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมแล้วก็เข้าใจในการที่เขาเนี่ย <coughs> ได้ออกมาทำการพักผ่อนผ่อนคลายสมองผ่อนคลายหัวใจนะครับเออเราก็เห็นภาพแบบนี้ออกมาเห็นตอนกลางคืนนะไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนตอนกลางคืนนะฮะนะจ๊ะตอนกลางคืนแล้วก็มาตอนกลางวันบ้างมีโมเมนต์อ่ะกลางคืนกลางวันอะไรประมาณนี้นะครับเห็นโอ้โหเนี่ยมีแบบซบหลงซบไหล่นะฮะมือเท้าไหล่แล้วก็เท้าคงเท้าคางอะไรอย่างนี้ภาพออกมาปล่อยออกมาเป็นระยะระยะเป็นแบบ อะไรที่รัวๆแฟนคลับเขาเห็นเขาแบบโอ้โหไม่ได้พักผ่อนกันเลยชีเสิร์ฟชีป้อนกันจริงๆเลยนะมาแบบรัวๆเลยดีครับดีแบบนี้ดีนะเป็นการอัปเดตดีมากๆแล้วก็ทางแฟนคลับเนี่ยเขาก็ขอ ให้ทั้งคู่เนี่ยครองรักกันไปนานๆรักกันรักกันทำเหมือนไปออกเดทก็ได้หรือจะออกเดทแบบจริงๆก็ได้อะไรอย่างนี้เขาก็โอเคแล้วนะครับแต่แอดดิวเชื่อว่าน่าจะออกเดทจริงๆ <laughs> เขามีการกินอาหารด้วยกันนะมีการทานข้าวด้วยกันก็เป็นโมเมนต์ที่พวกเราอยากเห็นนะครับมันน่ารักดีเนาะเห็นแล้วก็แบบ เออดูแบบกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีการพูดคุยกันอาจจะมีการหยอกล้อเล่นกันบ้างสนุกสนานกันไปจะได้ไม่เครียดไม่ใช่ว่าจะให้อ่า เข้าหลักการตลอดจะให้เครียดตลอดซีเรียสตลอดจะให้ตรงทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเขาบอกว่าความรักไม่ต้องใช้เหตุผลบ้างก็ได้นะความรักเป็นเรื่องที่ ใช้ความรู้สึกแล้วก็ไร้สาระบ้างก็ดีเหมือนกันพักผ่อนสมองเนาะจอยๆกันไป entertain ไปอย่าไปหลักการอย่าไปเหตุผลอะไรมากมายเดี๋ยวจะเครียดกันไปนะอ่ะโอเคเราก็เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทางแฟนคลับก็บอกเลยว่าทำเหมือนไปออกเดทก็ได้หรือจะไปออกเดทออกเดทไม่ใช่ออกเบทออกเดทแบบจริงๆก็ได้อ่ะพอพูดไปแล้วก็ลิ้นก็จะพันกันนะครับ <laughs> ลิ้นก็จะพันกันไปแล้วตอนนี้แอดดิวเนี่ยอ่ะสรุปก็คือเป็นความรักที่ ดีมากๆนะ บางท่านก็บอกว่าอยากเห็นคลิป real อยากเห็นอะไรที่มันดู real นะครับคลิปก็เป็นระยะระยะเหมือนกันมาเป็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับนะก็ปล่อยมาเรื่อยๆแพรวๆกับซันเนี่ยเห็นแล้วก็ชื่นใจนะ นี่คือที่ พันนาบุรีใช่ไหมฮะน่าจะพันนาบุรีเนาะเออก็หลายคนก็ไปมาแล้วก็มีเหมือนกันนะครับรักเธอสองคนนี้ไม่ได้หลับได้นอนเลยไม่มีใครมาทำให้เราเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่มาดูแพรวๆกับซันทำให้เราต้องมานั่งดูทั้งวันเลยดูแล้วมีความสุขมากๆหัวเราะได้แบบ เออ จริงใจมากๆดูแล้วอารมณ์ดีนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูคู่นี้นะฮะถ้ามาดูคู่นี้แล้วไม่มีความสุขก็มาต่อยหน้าแอดเลยนะเพราะว่าคู่นี้ดูไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆเลยดูแล้วก็ฮิวใจนะครับนะอ่ะเราไปฟังสิ่งที่เขาได้ ไปณที่นี้กันนะครับว่าเขาไปทำอะไรแล้วไปเพราะอะไรนะครับไปครับ
พันนาบุรีนะคะบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศนะคะในกลุ่ม วันนี้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ไม่มีคอนเสิร์ตแต่เราก็มีอะไรให้แฟนคลับได้ชม ได้ชื่นใจนะคะ
คอนเสิร์ตที่บอกว่าคอนเสิร์ตเฮ้ย เออ
cancel
cancel เป็นร้องใหม่ cancel เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางนู้นนะครับ
ใช่
จริงๆนางเอกนางเอกต้องไปแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
แต่เป็นทางของผู้ใหญ่เขา
แต่ดีเราไม่ได้แบบอะไรนะเราเราดีใจที่เราจะได้พักผ่อน เออ ดีใจที่จะได้พักผ่อน แต่ก็ ไม่เป็นไรแฟนคลับก็แบบโอ๊ยเสียใจรออะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะคะ ทางเซกาทางบึงกาฬนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มค่ะ
อ่ะ bye bye กันไปนะครับ ก็น่ารักกันไปสำหรับ อ่าคลิปที่แพรวพราวกับซันเอามาฝากแฟนๆเนาะเออแอดดิวเห็นแอดดิวก็รู้สึกชอบนะครับ เห็นในความน่ารักของเขาในความเหมาะสมเออก็ทำอะไรคู่นี้ก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย นะดูดีไปหมดซะทุกอย่างเลยอะ่ะคือจะทำอะไรน่ารักไปซะทุกอย่างไม่ได้นะแพรวซัน <laughs> นะเดี๋ยวจะมีคนอิจฉาเอานะ แต่ช่างมันเถอะปล่อยไปใครจะอิจฉาก็ให้เขาอิจฉาไป เพราะพวกเราไม่สนใจนะ เราปัญญาชนแล้วโตแล้วมีความคิดความอ่านแล้ว เราเอาแค่ความสุขของเราก็พอ เอาแค่สิ่งที่เราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนใคร เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปแฟนคลับเขายินดีที่จะ support ในทุกๆเรื่องที่ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำแล้วมันฮิวใจมันสบายใจอย่างเช่น มีรูปถ่ายดีๆ ให้พวกเราได้เห็นนะครับ แล้วก็ทำสิ่งดีๆ ไปทุ่งไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนก็ตามแต่แม่ๆบางคนก็เคยไปนะพนาบุรีเนาะเขาก็เล่าสู่กันฟังอ่ะมีอะไรก็มาฝากกันนะจะคลิปลงคลิปเรียวอัปดงอัปเดตคลิปต่างๆเสิร์ฟนะครับห้ามพักห้ามหยุดเนาะถ้าเหนื่อยก็พักถ้า ไม่หยุดอยากจะเสิร์ฟก็เสิร์ฟมาเลยนะครับ พร้อมรับพร้อมสู้นะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ